สวัสดีครับผมอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสรงามนะครับอายุเหรอฮะไม่บอกครับเพราะว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะพอสมควรนะครับนะฟ้าผ่าแค่บุบๆเท่านั้น <laughs> พูดเล่นครับเขาให้เวลาแนะนำตัวแค่1 นาทีเท่านั้นนะครับไม่ทราบว่าจะแนะนำอะไรบ้างนะฮะเอาอย่างนี้ตอนนี้เริ่มต้นก่อนดีกว่าเนาะตอนนี้นะฮะดอกรักมีภูมิลำเนานะอยู่ที่ตำบลดงขุยอำเภอชายแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะฮะเริ่มเขียนเพลงมาตั้งแต่ รุ่นๆนะครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะบ้าบ้าบอๆไม่สัมผัสนะกระโดดนั่งกระโดดนี่นะครับนะฮะหลังจากที่บวชแล้วนะครับก็เลยหอบนะฮะสมุดเพลงนะครับนะฮะเข้าไปเสนอค่ายในกรุงเทพนะครับช่วงนั้นจะเป็น สมัยคัสเซ็ตนะฮะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับนะฮะเคยนะฮะอยากจะเอาสมุดเพลงนะฮะเผาไฟทิ้งนะครับแล้วก็เดินตามรางรถไฟนะครับนะฮะร้องไห้นะฮะที่ผิดหวังนะฮะที่ ตัวเองนะฮะไม่สมความฝันมากรุงเทพแล้วนะฮะแล้วพอกลับไปจากบ้านนะครับก็ได้ไปจัดวิทยุชุมชนนะครับนะฮะอ๋อลืมไปช่วงระหว่างที่อยู่กรุงเทพนะครับไปจัดรายการนะฮะช่วยนะครับเพื่อนรักนะครับหนุ่มไฝปัญญากตัญญูนะครับนะฮะ หนุ่มไฝปัญญากตัญญูเป็นนักร้องนักแต่งเพลงนักจัดรายการทั้งทีวีทั้ง วิทยุนะครับนะเจ้าของบทเพลงนะครับฟ้าสางที่พะเยานะครับนะสำหรับเพื่อนผมนะครับนะฮะ อาชีพเหรอครับตอนนี้เหรอฮะก็ขายความรวยนะครับที่บ้านรวยมากเลยนะฮะ <laughs> ต้องไปขายกันที่ตลาดนัด <laughs> นะครับผมนะฮะ15 วันนะฮะหมดทีหนึ่งความรวยนะครับ <laughs> นะครับผมนะฮะก็เป็นคนร่าเริงนะครับนะนิสัยร่าเริงนะครับไม่มีโศกเศร้านะครับวันไหนถ้าหากว่าอยู่บ้านนะฮะก็จะนอนพักผ่อนนะครับแต่ถ้าหากว่าวันไหนได้ออก ตลาดนัดนะครับเหมือนกับเราได้ขึ้นเวทีการแสดงนะครับนี่แหละฮะศิลปินนะครับนะฮะเอามีดกรีดที่แขนนะฮะเลือดนะพุ่งออกมานี่เป็นเสียงเพลงเลยนะครับ <laughs> นะครับผมก็ตอนนี้นะครับมีผลงานเพลงที่ขายให้กับบริษัท หลายๆค่ายไปนะครับก็ 4-5 เพลงด้วยกันนะครับนะฮะแล้วก็เป็นศิลปินเดี่ยวด้วยนะครับสำหรับอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกนะครับนะฮะแต่ว่ามาในเวอร์ชั่นของยายแก่นะครับ สักไม้ข้อเท้านะฮะน้ำหมากย้อยเลยนะครับผมนะบทเพลงนะครับอยากรวยทางพีอยากเป็นหนี้ทางพุ้นนะครับนะศิลปินยายดอกตลาดแตกนะครับติดตามได้ ทาง YouTube นะครับนะฮะ ช่องที่1นะครับ ดอกรักดอกตะแบกนะคือช่องนะครับช่องที่2นะครับสำลิดแสงเรืองนะครับนะมีทั้งไกด์เพลงแล้วก็มีบ้าบ้าบอบออะไรก็แล้วแต่นะครับนะฮะจะรวมอยู่ในนั้นหมดเลยนะฝากด้วยกันแล้วกันนะครับและอย่างหนึ่งนะครับนะฮะ ถ่ายภาพนะฮะฝีมือโปรแบบนี้เลยนะสำหรับอาจารย์ดอกรักนะครับนะฮะแล้วก็พอดีนะฮะโชคดีนะครับเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับก็ได้ มีอาจารย์นะฮะหลายท่านด้วยกันนะครับมาชักชวนนะครับนะฮะเข้าไปร่วมทีมงานนะฮะสิบศิลป์เร็คคอร์ดนะครับตอนนี้นะฮะกำลังรวมตัวกันอยู่นะครับหลายๆอย่างกำลังรวมตัวกันอยู่นะครับยังไม่ได้ลงอนุมัติอะไรหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็หลังจากปีใหม่ หลังจากปี63ไปแล้วนะฮะเข้าปี64นะครับเราจะปั้นนักร้องนะครับนะฮะเรายังหานักร้องไม่ได้ตอนนี้กำลังหากันอยู่นะทั้งหาเพลงทั้งหานักร้องนะฮะแล้วก็ หลายๆอย่างนะตอนนี้ยังไม่ลงตัวนะครับตอนนี้นะกำลังซาวเสียงกันอยู่นะเดี๋ยวหลังจากไม่กี่วันนะก็คงจะเข้าห้องประชุมกันนะครับนะยังไงเราก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับสิบศิลป์นะฮะเร็คคอร์ดนะครับเป็นค่ายน้องใหม่นะครับนะฮะนะกำลังจะระเบิดตูมนะหลังจากปีใหม่ไปแล้วนะครับผมอ่ะยังไงแล้วก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยไม่ว่าคลิปนี้จะแชร์ไปอยู่เฟซของใครไลน์ของใคร inbox ของใครก็แล้วแต่นะโปรดติดตามด้วยนะครับโปรดติดตามด้วยนะครับค่ายน้องใหม่นะฮะสิบศิลป์เร็คคอร์ดนะครับฝากด้วยครับผม